สวัสดีครับผม josave TV อยู่กับเกม Rainbow Six part ที่ 10 กันแล้วไม่ละชั้นแล้วเจอกันเลย โอเคครับอยู่ดอนระเบิด คลิปที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนาะหรือว่าคลิปไหน น่าจะเป็นคลิปที่แล้วที่เราเก็บได้5คน ว่าไปนั้น ฟุกทั้งนั้นแหละ คนอย่างผมไม่มีแบบเฮ้ยแหมตั้งใจยิงสุดยอดอะเป็นไงล่ะฝีมือผมไม่มี ฟุกทั้งนั้น ไอ้นี่กดไป อู้หู ไม่ค่อยรู้ประวัติเยอะครับตัวนี้
Secure the area. Keep the bombs protected.
โอเคครับ กดปุ่มกลางปุ๊บกดคลิกอีกทีกดเลข4ก็ได้
Pass clips around.
ใครถนัดแบบไหนก็กดตัวนั้นเลยครับ นี่ครับ5ครับ อันนี้ไง ฉาบครับ
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
โอเค อาจารย์ ติ๊กบอกเพื่อนไงเนี่ยลืม หมดแล้ว เอแปะตรงไหนได้บ้างเนี่ยเอตรงนี้ห้องอะไรอะ
10 seconds.
เชื่อมต่อเราได้ไหม
Welcome mat deployed.
5 seconds left.
เชื่อมต่อได้ฉาบครับ
Deploying welcome mat.
โอเค
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
โอเค
Deploying welcome mat.
อ๋อกด Z ครับ
Suya is armed.
ดูเหมือนเพื่อนจะไม่กลัวกันเลยเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่ได้ฉาบด้วย ช่วงนี้ควบคุมปืนไม่ค่อยอยู่ครับ ไม่กล้าออกไปเลยอะ <coughs> อันตราย ใช้สมาธิขั้นสูงครับ เพื่อนเดี๋ยวเราช่วยเจาะรูไปทางอื่นไหม
Friendly, last operator standing.
What? ยิงเข้าคอ โอ้โห ยิง เข้าคอ
Down to 15 seconds.
ให้เลือดไหลออก <laughs> ขี้โกงจังวะ
Mission failed. All friendlies were eliminated.
มันลืมไปว่าเกม ถ้าเกมทำมาเสมือนจริงก็ <laughs> ป่านนี้คงแบบ ไม่มีเวลายิงหรอกครับ จับคอตัวเองก่อนนะ ถ้าเจอยิงขนาดนั้นนะ โอ้โห สุดยอด พลาดเองครับ ลืมไงว่าด่านนี้ประตูเยอะ คนเรามีการผิดพลาดกันบ้าง เสียน้อยเสียมากก็แล้วแต่คน ว่าไปนั่น
Protect the bombs.
โอเคครับ ความผิดพลาดคือความรู้
New feed active. Setting the welcome mat.
ล้มก็ต้องลุกใหม่
Razor white. Position.
Down to 10 seconds.
Cam in position.
5 seconds left.
ตรงนี้ระเบิดเพื่อนครับ ไม่ควร
Be advised, Op 4 has found a bomb. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Online. Laying out the welcome mat. That's a gate feed up.
Welcome mat deployed.
โอ้โหน่ากลัวทุกจุด อยู่จุดไหนได้บ้างเนี่ย ติด-10ไม่แปลกครับเพราะมันโดนเพราะผมวางไอ้ตรงที่มีแต่ของเพื่อนทั้งนั้นเลย ทีมของผมเป็นแนวแบบกับดักอะดูดิคุณดูสังเกตดูด้านบนดิ มี ไฟฟ้า วางเขาเรียกวางลวด เนี่ยไอ้ลวดเนี่ยแล้วก็วางไฟฟ้าได้เห็นไหมกำแพงไฟฟ้า ส่วนผมก็วางแถวขอบประตู หรือใต้ประตู
A bomb has been located by Op 4.
แล้วมีกล้อง เอาไปตรวจ ฝั่งเขาน่าจะเน็ตไม่ค่อยดีครับหลุดเข้าหลุดเข้าอย่างเงี้ย เจ็บไหมนั่นน่ะ ตรงหัวเราเป็นมุมอับครับตรงเนี้ย เพราะกล้องเราบังครับ
Op 4, last stop standing.
ได้คะแนนจากการช่วยเหลือทั้งนั้น
15 seconds left.
สรุปเพื่อนจะดูทางฝั่งไหนครับ
Op 4 eliminated. Mission successful.
เสียงเราไม่รอดไปใช่ไหมเนี่ยน่าจะไม่มีหรอก ตัวโล่เล่นไม่เป็นบังให้เพื่อนไม่เป็นครับ เอาตัวนี้แทนแล้วกัน โอ้ปืนต่อละปืน โอ้โห เอาเก็บเสียงออกเลยแล้วกัน
Need to use your drone to locate a bomb.
โอเคครับ พร้อม เริ่ม กดโอเคเหมือนเดิมครับ โอ้กดผิด ถ้าโหมดแข่งขันไวส่วนมากจะอยู่ที่เดียวกันอยู่ที่ประมาณ 30%
Your drone has found a bomb. Be advised your drone has located a bomb.
เฮ้ย
10 seconds before insertion. Insertion in 5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it.
ส่วนมากผมไม่เห็น pro player เขาเล่นครับว่าจะโผล่มาตรงนี้ ระแวงระแวง ของใครเนี่ย ช่องแอร์อยู่ไหน ติดตรงนี้ได้ด้วยเหรอ ผมลองใช้ครั้งแรกครับ อย่าใส่ใจ นะปาเลข5ไปก่อนเลข5ลืมไปกด ยิงไม่ได้ด้วย ไหนตัวเราอยู่ไหน
You have dropped the defuser.
ตรงนี้
The defuser has been recovered.
รู้เยอะ ทำไมเขาเดินกลับเหมือน สงสัยได้ยินฝีเท้าอ่ะ เก่ง ใช้ได้ สูสี ห่วยแตก การเดียวห่วยแตก ทำไมเล่นอย่างนี้วะ ตอนนี้จะกลายเป็นนิคิวซังไปแล้ว
You must recover the defuser.
โอ้โห อยากเห็นแบบเพื่อนจัง เก่งนะคนนี้
Friendly, last operator standing.
หยามด้วย เก่งจริง ไม่ติงนาง
The defuser has been secured. We have been eliminated.
มาผมจะสูสีให้ได้เลยคอยดู คลิปนี้ผมเอาจริงแล้ว ตะกี้แค่เบสิกครับ วอร์มมือไงตอนนี้เครื่องเริ่มติดแล้ว เดี๋ยวหาว่าโม้ นี่ ตัวเครดิตครับ ตัวนี้น่าจะซื้อมาแต่ตอนไหนเนาะจำไม่ได้ครับ ซื้อมาตั้งแต่ ไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าซื้อมาตอนไหน
We need to locate a bomb.
โอเคมาถึงย่ามา ไม่ถึงย่าเนี่ยย่า
Your drone has found a bomb.
ช่องนี้ไปไหนได้ ไม่เคยเล่นนะน่าจะเคยเล่นครั้งเดียวหรือเปล่านั่นหรือว่าไม่เคย น่าจะไม่เคยเลย ของเล่นชิ้นตะเกียชี้ให้ดู กวาง
Insertion in 10 seconds.
ก็ ขอเข้าไปหน่อยนะครับ
5 seconds to go. Proceed to bomb's location and defuse it.
Rifle shield deployed.
เขายามเลยนั่นน่ะ
You have been exposed.
ตัวไม่ใช่ นี่ร่างปลอม ทำไมเขาโยนขึ้นมาได้อะเก่งเหลือเกิน
Boosting adrenaline. I'll patch you up! Loading new magazine!
Boost incoming!
ระแวงไปเลยตอนนี้ ทำไมรู้สึกเหมือนจะยิงใครไม่ตายเลยครับ กดเลข2ก็ไม่ยอมเปลี่ยน สงสัยต้องกดเลขอะไรกันแน่วะเนี่ย
User is online and active. You have located a bomb.
หลอนไปหมดแล้วครับต้องกดเลขอะไรกันแน่ถึงจะเปลี่ยนปืนพกต้องเลื่อนลูกหมุนเอาเหรอ หรือว่าแป้นน่าจะแป้นผมพังแหละเดี๋ยวซื้อใหม่อะ ต่อให้เก็บตังค์ประมาณเป็นเดือนก็ตามเถอะเก็บตังค์ ช่วงนี้ก็เสียตังค์ไปแล้ว เยอะด้วย ไม่ใช่เสียตังค่าไอ้ อะไรนะบ็อกซีน
One Op 4 remaining.
เสียตังค์ เพราะ
Op 4 eliminated.
แว่น เนี่ย ฮะ what แว่นสายตา ช่วงนี้สายตาเริ่มไม่ดี มองอะไรไม่ค่อยชัด ต้องโฟกัสอย่างเดียว ผมก็ไม่ได้เตะคอมบ่อยหรอกเอาจริงๆดูที่กดเลขอะไรนะ ผมขอตรวจสอบหน่อย อันไหนนะ กลับไปที่ล็อบบี้ตัวเลือกตัวเลือกไหนขอดูหน่อยว่าปรับเป็นปืนพกตัวไหนวะเนี่ย ทั่วไป
Need to use your drone to locate a bomb.
โอเค เรารีบให้โดนแบบ โดนเลยโดน
Your drone has found a bomb.
วัด อ๋อทะลุ
Drone has located a bomb.
อ๋อ
You've located a bomb.
โอเคครับ เอาก็นี่ไงเลข
Make your way to its location and defuse it.
2 ก็ได้นี่ หรือว่าตอนนั้นเปลี่ยนแม็กอยู่ เอ้าเปลี่ยนแม็กก็เปลี่ยนได้นี่ ทำไมกดไม่ติดกดผิดเหรอ อย่างเงี้ยอันตรายนะ ดูเขายิง เกมนี้กระโดดไม่ได้ด้วย
You have dropped the defuser.
ซ้ำไม่กล้าออกไปไหนเลย
Got a hostile! First floor!
One Op 4 remaining. The defuser has been recovered.
Clear the blast area!
Must recover the defuser. The defuser has been secured. The defuser is no longer in your possession. Down to one friendly. Op 4 neutralized. Mission successful.
ที มองหาใครไม่เห็นเลยครับ ดีนะชนะ ตอนนี้เรายังงงแบบทำไมกดเลข2มันไม่ ติด เอาซะ <coughs> เอาซะดูแบบ มันดูจะบอกไงเรามาดูเอาง่ายๆครับ ผมขอแชร์คำนี้เลยเพราะผมเป็นคนอยู่แล้ว ไม่ได้เหมือนเดิม เกมนี้ขนาดผมเล่นเองผมยังไม่ถูกใจตัวเองเลย งั้นคลิปหน้าแก้มือครับ เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย